ครับสวัสดีครับนี่ครับช่างบ้านบ้านบานใจนะครับก็พามาดูครับ เอ่อ พายุฤดูร้อนครับ ดูเลยครับ บนหลังคาบ้านนะครับสังกะสีปิดปลิวแล้วครับ นี่นะกองอยู่นั่นก็ใช่ครับ นี่นะครับ แล้วก็มีอยู่บนนี่ก็มีนะครับเนี่ยครับพายุฤดูร้อนเนาะ โอ้อันตรายครับ ครับสวัสดีครับช่างบ้านบ้านบานใจเห็นไหมครับนู่นนะครับ ยังห้อยอยู่บนนู้นอยู่เลยเนาะ ก็อันตรายครับ ก็หาที่มั่นคงหลบให้ดีนะครับนี่ครับ นี่นะครับยังเกี่ยวอยู่บนสายไฟเนาะ นู่นเลยครับ โอ้โห อันตรายครับสุดๆเลยครับนี่ครับหลังคาก็เปิดอยู่เนาะ นู่นครับเสาไฟก็หักโค่นแล้วครับบนหลังคาครับ นี่ครับคนงานก็เริ่มจะขนย้ายออกเนาะ ครับ นี่ครับศาลาที่พักผู้โดยสารครับ โอ้ สุดๆครับพายุฤดูร้อนครับมาหัวค่ำเมื่อวานเนาะ นี่ครับของเต็มแล้วครับ นู่นแล้วครับเสาไฟครับหักโค่นแล้วครับอันนี้ก็เริ่มเอียงแล้วครับอันตรายแล้วครับ เสาต้นนี้เนาะ นี่ครับ โน่นนะครับ หักพังลงแล้วเนาะ ครับ นี่นะครับโอ้โห รุนแรงครับไม่รู้ปลิวมาจากตรงไหนครับนี่ครับ นี่ก็เป็นหน้าวัดถนนแคเนาะ นี่เลยครับ ของค่ำคืนครับ ตอนหัวค่ำเนาะ นี่เลยครับยกแผงมาเลยครับผม โอ้ สุดยอดครับอันตรายสุดๆครับ ครับ นู่นแล้วครับข้างบนนู่นเนาะ ยังอยู่บนเสาไฟครับนี่เสาไฟถึงขนาดหักครับ โอ้อันตรายครับ นี่ครับ ช่างมันบ้านบานใจก็ มาดูโครงนะครับ เสาไฟนี่ก็อันตรายแล้วเนาะเริ่มจะหักแล้ว นู่นแล้วครับข้างบนนู่นเนาะเปิดไปหมดแล้วครับ โอ้เมื่อวานเนาะ ครับสวัสดีครับนี่ครับความเสียหายของพายุฤดูร้อนเนาะในเขตอำเภอเมืองลพบุรีครับนี่ครับ นู่นเลยครับปลิวไปนู่นเนาะ สังกะสีครับ ฝาบ้านหรือฝาหลังคาบ้านใครก็ไม่รู้ว่าปลิวข้ามถนนมาเนาะติดบนเสาไฟครับ นี่เลย โอ้อันตรายครับพายุฤดูร้อนเนาะนี่ครับ สุดๆเลยครับ แล้วนู่นเสาไฟก็หักโค่นบนหลังคาครับเสาต้นนั้นก็เอ็นแล้วครับไม่ปลอดภัยแล้วเนาะ ครับความเสียหายก็เยอะพอสมควรเนาะ นี่ครับสังกะสีก็ปิดปลิวลงมานี่ ดูเลยครับเสาไฟเนาะ ต้นนู้นครับ ดึงเสาไฟต้นนี้เอ็นแล้วครับ นี่ครับ ความเสียหายของพายุเมื่อวานครับหัวค่ำเนาะตอนหัวค่ำ นี่ครับเสาไฟต้นนี้ก็ไม่ปลอดภัยนะครับ ใครที่ผ่านไปผ่านมาเนาะต้องระวังแล้วครับนี่ครับหน้าวัดถนนแคเนาะ เสานี่ก็ร้าวแล้ว นี่เนาะก็เริ่มร้าวครับ ไม่ปลอดภัยนะครับใครที่สัญจรต้องระวังครับ เนาะ ครับนู่นเลยครับความเสียหายยังกองอยู่ข้างถนนเลยครับนี่ครับป้ายต่างๆครับ ครับช่างบ้านบ้านบานใจก็พามาดูนะครับนู่นเลยครับ อยู่ข้างบนนู่นเลยเนาะ นี่นะครับสภาพของปั๊มน้ำมันครับ โอ้โหป้ายครับเหล็กว่าแข็งแรงเนาะ นี่ครับ โอ้อันตรายครับพายุฤดูร้อนเนาะหาที่มั่นคงหลบให้ดีครับ แล้วก็ฟังประกาศจากกรมอุตุให้ดีเลยครับว่าร่องพายุจะมาทางไหนบ้างเนาะ ครับนี่ครับขนาดปั๊มน้ำมันนะครับแข็งแรงแข็งแรงครับไปหมดเลยครับ โอ้โห ครับนี่อยู่ในเขต ตัวเมืองนะครับอำเภอเมืองลพบุรีเนาะ นี่ครับ โอ้อันตราย ครับนี่ครับเมื่อหัวค่ำครับเมื่อวานเนาะ ของค่ำคืนครับ ที่ไม่มีครับ โอ้ที่แข็งแรงเนาะเป็นโครงเหล็กครับ โอ้โหพังยับเยินครับนี่ครับ ต้อง ระวังให้ดีเลยครับหาที่มั่นคงครับหาที่อยู่ให้แน่นอนเนาะ ซึ่งอันตรายมากครับ โอ้โห ครับใจหายนะครับนี่ครับถ้ามาแอบมาหลบอยู่ในนี้ก็อันตรายครับนี่ครับเสาเหล็กที่ว่ามั่นคงครับยังขาดครึ่งเลยครับ แรงลมเนาะ นี่ครับ โอ้โห นี่ครับนู่นเลยครับความเสียหายเนาะซากปรักหักพังครับ นี่ครับ อือหือ นี่เป็นโดมนะครับ ไว้ออกกำลังกายเนาะไว้สันทนาการต่างๆครับ นี่เสาเหล็กครับ พังไม่หือครับโครงสร้างอย่างแข็งแรงครับ นี่ครับ ถักเหล็กแบบ ยังเอาไม่อยู่ครับนู่นครับเสาไฟฟ้าก็หักโค่นเนาะ โอ้โห ครับนี่แหละครับผลพวงพายุฤดูร้อนครับ โอ้โห ไม่รู้จะบรรยายยังไงนะครับ ก็ เตือนนะครับ เตือนพี่น้องเราเนาะให้หลบในที่มั่นคงครับเวลามีพายุฤดูร้อนมาครับใต้โครงเหล็ก ต่างๆพวกนี้ไม่แข็งแรงเนาะ ให้ไปหลบอยู่ในเป็นปูนเป็นตึกครับดีๆที่สุดครับอย่าอยู่ในที่โล่งครับแล้วก็อย่าอยู่ในใต้โครงเหล็กแบบนี้เนาะนี่ครับ ถ้าโครงเหล็กแบบนี้มีโอกาสพังครับนี่ครับ สู้ลมไม่ได้ครับ สู้แรงธรรมชาติไม่ไหวเนาะ โอ้โห นี่เลยครับ สุดๆไปเลยครับ เมื่อหัวค่ำวานนี่เนาะในเขตอำเภอเมืองลพบุรีครับ